เดี๋ยวเราพามาดูงานแก้ไขเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ เป็นงานแก้ไขงานเพิ่มเติม งานสร้างเพิ่มเติมนะครับ ของเก่าเขาทำมาแล้วก็ทำไว้ได้ดีนะครับผม แต่อาจจะใช้เวลามานานแล้วทุกอย่างต้องมีการปรับปรุงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ อันนี้เป็นงานเริ่มเริ่มทำแบบเพิ่มเติมนะครับผม จากที่แผงประตูยังไม่มีนะฮะ แล้วก็ในรถในคอนโซลนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ของเดิมฮะ จะต้องทำพื้นขึ้นมาใหม่นะฮะ หลังคงหลังคานะครับผม แล้วก็ภายในจะหุ้มใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ชุดเครื่องเสียงเดิมนะฮะที่ทำมาแล้วนะครับ เจ้าของเก่าเขาก็ทำไว้ดีมากๆนะครับผม เสียงดีค่อนข้างเพราะนะครับ นี่นะครับ ทุกอย่างจะมีการทำหุ้มหนังใหม่นะฮะผม สีก็จะเป็นในลักษณะโทนนะ สีเขียวนะครับ นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ อ่า ก็สีก็จะเป็นแนวคลาสสิกนะฮะ เป็นมิซูไซโคนนะครับ และสีที่เราจะใช้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีนี้ฮะ แล้วก็เป็นสีเขียวนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าจัดทรงเข้าลงตัวดีไหม อันนี้ก็จะเป็นหลังคา เป็น เป็นหลังคาที่หุ้มใหม่นะฮะ ที่เราจะทำการติดตั้งใส่เข้าไป แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ หลังจากที่เราทำการสร้างเสร็จแล้วก็ว่าจะสวยขนาดไหนครับ ส่วนราคาสนใจสอบถาม มาได้เลยนะฮะ ราคาไม่แพงครับ ทำตามหน้างานครับ ราคาเราจะไม่มีการตีราคาเผื่อนะฮะ เราจะตีราคาตามหน้างานครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับ สอบถามกันได้เลยครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ